ข้อสอง ข้อใดเป็นหลักที่ควรยึดถือประการแรกในการซื้อของ ข้อหนึ่ง ชนิดคุณภาพและปริมาณ ข้อสอง จังหวะเวลา ข้อสาม ความจำเป็น ข้อสี่ แหล่งผลิตและการโฆษณา อ่ะ น้องดูนะ เขาถามว่าหลักอะไรที่ควรจะยึดเป็นหลักแรกเลยในการที่จะซื้อของ น้องนึกดูว่าถ้าน้องจะซื้อของอะไรสักอย่าง พี่ถามว่าน้องจะซื้อจากอะไร ข้อหนึ่ง ชนิดหรือเปล่า คุณภาพแล้วก็ปริมาณของสินค้า เวลาจะซื้อที่นึงต้องดูว่า เอ๊ะ ชนิดนี้ดีหรือเปล่า คุณภาพเป็นไง ปริมาณได้เยอะหรือเปล่า คุ้มค่าหรือเปล่า ถามว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรยึดถือในการซื้อไหม ควรอย่างยิ่งเลยถูกปะ แต่ถามว่าควรจะยึดถือเป็นประการแรกหรือเปล่า ไม่ใช่ถูกปะ อย่างเช่นพี่บอกว่ามีรถคันนึง คุณภาพดีมากราคาไม่แพงเลย แล้วก็อันเนี้ยเป็นยี่ห้อที่ราคาไม่ตกด้วย ถามว่าน้องจะซื้อไหม ไม่ซื้อเพราะว่าอะไร มันยังไม่จำเป็นถูกเปล่า น้องจะซื้อรถไปทำไม นี่คือความจริงถูกไหม เพราะฉะนั้นพี่ถามว่าประการแรกที่ควรจะยึดใช่ชนิดคุณภาพและปริมาณหรือเปล่า ไม่ใช่ถูกปะ สามอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ควรยึดก็จริง แต่ไม่ใช่ประการแรกในคนที่ควรจะยึดนะ อันนี้ก็ผิด ส่วนข้อสอง จังหวะและเวลา จังหวะและเวลาเป็นสิ่งที่ควรยึดในการซื้อของไหม ควรถูกไหม ควรจะดูว่า เอ๊ะ เราควรจะซื้อของอย่างเช่น ซื้อร่มควรจะซื้อในหน้าฝนถูกไหม ซื้อเพื่อที่เราจะได้ใช้ อันนี้ก็ถือว่ามีความจำเป็น แต่ว่ายังไม่ใช่ประการสำคัญที่สุด แต่ประการสำคัญที่สุดอยู่ที่ข้อสามนั่นเอง คือความจำเป็น เวลาเราจะไปซื้อของอะไรสักอย่างเนี่ย สิ่งที่ดีที่สุดในการที่เราจะซื้อก็คือหนึ่ง เอ๊ะ เราต้องการใช้ของสิ่งนั้นจริงๆ ก็คือจำเป็นที่ต้องใช้จริงๆ ขาดไม่ได้แล้วอะไรเงี้ย อย่างเช่นน้องจะไปซื้อของเข้าบ้าน ปรากฏว่าเดินเข้าไปในครัวน้ำมันหมด น้องก็ต้องไปซื้อเพราะว่ามันจำเป็น ถ้าไม่ซื้อน้องก็จะไม่มีใช้ถูกปะ เพราะฉะนั้นประการแรกเลยในการซื้อของก็ควรจะดูที่ความจำเป็นนะ ข้อนี้ตอบข้อสามไว้ก่อน ส่วนข้อสี่แหล่งผลิตและการโฆษณา จริงๆแล้วการโฆษณาเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการเพิ่มยอดขายได้ แต่ถามว่าควรจะเป็นปัจจัยแรกในการซื้อหรือเปล่า ไม่ใช่ถูกปะ ควรจะมาพิจารณาทีหลังว่า เอ๊ะ ถ้าเรามีสมมุติมีสบู่อยู่สองยี่ห้อจะควรซื้อยี่ห้อไหนดี ก็ควรจะดูว่าอันไหนที่มันโฆษณาดีกว่าหรือจำเป็นคุณภาพจังหวะอะไรเงี้ย เป็นเพียงแค่ส่วนของการส่งเสริมการขายเพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะ ไม่ใช่ความจำเป็นหรือว่าสิ่งประการแรกที่ควรจะยึด เพราะฉะนั้นในสามข้อในสี่ข้อนี้ ข้อที่ควรยึดถือเป็นประการแรกในการซื้อของก็คือ ความจำเป็นนั่นเองคือตอบข้อสามนะ ส่วนข้ออื่นๆเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการซื้อของแต่ว่าไม่ใช่เป็นประการแรกในการยึดถือนั่นเองนะคะ